กล้องวงจรปิด Cruiser และ Cruiser 2 ต่างกันยังไง ลองมาฟังคลิปนี้ครับ
เรามาดูความแตกต่างของ 2 รุ่นกันนะครับ ผมจะเริ่มที่รุ่น Cruiser 2 3 ล้านพิกเซล รุ่นเนี้ย มันแค่ 3 ล้านพิกเซล แต่มันเป็น 3 ล้านพิกเซลที่แบบชัดนะเราดูกันเลยเห็นป่ะครับเนี่ย เราดูกันจะๆเลยหมุนได้เนี่ยเราสั่งหมุนผ่านกล้องได้ เวลาซื้อกล้องครับอย่าไปดูเลขพิกเซลเอาจริงๆนะบางรุ่นแบบกล้องจีนแบบกล้องแก๊งอะเนาะ5 ล้านพิกเซลแต่ภาพห่วยแตกอันเนี้ยเขียน 3 ล้านแต่ภาพชัดแจ๋ว อันนี้เป็นกล้อง 3 ล้านพิกเซลอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจมากก็คือ กล้องวงจรปิดรุ่นถูกๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนทั้งวันโคตรรำคาญเลยแต่รุ่นนี้ครับเนี่ยมันแจ้งเตือนไม่ต้องทั้งวันเรามาดูการตรวจจับครับเราเลือกเป็นมนุษย์ได้นี่เห็นไหมครับ เลือกตรวจจับเฉพาะมนุษย์เลือกตรวจจับ ยานพาหนะหรือจะเลือกตรวจจับความเคลื่อนไหวแต่ความเคลื่อนไหวนะครับผมจะไม่เอาเพราะว่าเวลาอะไรผ่านมันก็แจ้งเตือนผมไม่ต้องการผมต้องการแค่คนกับรถเนี่ยเราก็ตั้งได้มันคือความพิเศษของกล้องรุ่นนี้ปกตินะฟังก์ชันอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นแบบเครื่องเล่น NVR ใหญ่ๆอ่ะคุณต้องมีกล้องแล้วก็มีเครื่องเล่น NVR ถึงจะแยกรถได้ แต่กล้องอันเนี้ยคุณแค่ซื้อกล้องตัวนี้มามันสามารถแยกรถได้มันดีมากเลย เพราะว่าปกติอ่ะกล้องทั่วไปมันจะแยกรถไม่ได้ใช้คำนี้เลยน่าจะเป็นรุ่นเดียวมั้งที่ผมรู้จักที่มันแยกรถได้นะที่แบบว่าเป็นกล้องแบบ stand alone นะไม่ต้องใช้เครื่อง NVR แบบซื้อมากล้องตัวเดียวแล้วเปิดนะเพราะว่ารุ่นอื่นๆนะบอกตามตรงมันแยกรถไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแม่นไหม เรามาดูกันว่ามันแม่นไหม เนี่ยครับเราอันนี้เราเนี่ยอันนี้เห็นป่ะตรวจจับบุคคลเนี่ย ไอโจรเนี่ยโกนหนวดและ อันนี้ตรวจจับอันนี้ผมเพิ่งต่อไฟให้ดูตอน 3 ทุ่มเนี่ย รถเนี่ยตรวจจับยานพาหนะเห็นไหมครับมันรู้ว่ามีรถมา เนี่ยยานพาหนะ เนี่ยเห็นไหมรถป้ายแดงมาก็ตรวจจับได้ เดี๋ยวดูวันอื่นๆอีกดิ เนี่ยตรวจพบมนุษย์ถ้ามนุษย์ขี่รถล่ะดู บ้าน เนี่ยป๊อโอ้โหวัยรุ่นสร้างตัวรถโคตรเท่อะ เนี่ย มนุษย์ขี่รถมันก็ตรวจจับมนุษย์นะเดี๋ยวดูยานพาหนะดิ ถ้าเป็นรถยนต์มันจะแจ้งว่าเป็นยานพาหนะแต่ถ้าเกิดคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยมันจะแจ้งว่าเป็นมนุษย์เนี่ยอันนี้ตรวจจับ มนุษย์เนี่ยค่อนข้างแม่นนะแม่นใช้คำว่าแม่นเกือบ 100% เลยนะเดี๋ยวเรามาดูเนี่ย อันนี้รถยนต์ เนี่ยถ้าเกิดคนขี่มอเตอร์ไซค์มันจะตรวจจับเป็นอะไรก็ตอบเป็นมนุษย์ เนี่ย ยานพาหนะคือมันมองว่าเป็นรถยนต์เนี่ยเดี๋ยวเราดูคนขี่มอเตอร์ไซค์ เนี่ยตรวจจับมนุษย์ แหว เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอะไรเนี่ยเป็นมนุษย์แต่ถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็คือหมายถึงตรวจจับรถก็คือ รถยนต์นะเนาะเนี่ยอันนี้ตรวจจับมนุษย์ถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นมนุษย์คือแม่นมากเลยคือไม่มีข้อผิดพลาดเลย มีข้อผิดพลาดน้อยมากเลยเห็นป่ะครับ ทำให้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวไงมีใครมาอ๋อนี่ตรวจจับมนุษย์มีคนเดินลงจากรถเนี่ยเห็นปะ ตรวจกี่ทีกี่ทีก็เจอเนี่ยเห็นปะ เนี่ย ใครวะเนี่ยโคตรหล่อเลยดูเนี่ยเห็นแค่หน้ามันยังรู้ว่าเป็นคนไม่จำเป็นต้องเห็นทั้งคน โดยกล้องอันนี้ผมประทับใจมากเลยอันนี้ข้างบ้านเขาก่อสร้างก็ จับไว้เนี่ยโดยตรวจจับยานพาหนะ ฟานโดยรวมอันเนี้ยถือว่าแม่นมากๆนะถือว่าแม่นมากๆเห็นปะเราดูกันมาตั้งนานแล้ว <laughs> มันยังแบบว่ายังไม่มีอะไรแบบว่า เป็นหมาเดินผ่านแล้วบอกว่าเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยไม่มี เนี่ย นี่ตรวจจับมนุษย์เดี๋ยวดูดิ เนี่ยเห็นปะเด็กขี่จักรยานก็ตรวจจับได้ฟ้า เนี่ยเห็นปะเด็กขี่จักรยานอยู่ตรงนู้นนะอยู่ไกลๆมันก็ตรวจจับได้เนี่ย เห็นปะครับ นี่ถ้าเกิดยานพาหนะก็เป็น รถยนต์เนี่ยโดยรวมผมชอบมากเลยนะครับสำหรับไอ้กล้อง Cruiser 2คือถ้าเกิดตอบได้เลยครับถ้าเกิดคุณต้องการฟังก์ชันที่ตรวจจับทั้งคนและรถแยกออกจากกันนะ Cruiser 2 คือคำตอบ Cruiser 2 คือคำตอบเรื่องความละเอียดภาพเนี่ยอย่าไปดูอะไรมันเลยมันชัด ไออีกอันนึงมัน4ล้านพิกเซลก็จริงไอ้นี่มัน3ล้านพิกเซลก็จริงแต่เรื่องความชัดนะผมว่าแทบจะไม่ได้ต่างอะไรนะถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่า เนี่ยอันนี้เห็นปะ3ล้านพิกเซลก็คือ2ความละเอียด 2K เดี๋ยวดู Cruiser รุ่นเก่า4ล้านพิกเซลเนี่ย4เมกครับ เนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเห็นไหมครับอันนี้เป็นการตรวจจับเนี่ยเป็นการตรวจจับที่ Cruiser 2 ให้ได้มากกว่าและอีกอันนึงครับที่ให้ได้มากกว่าคือเสียงแจ้งเตือนเนี่ยเสียงแจ้งเตือนท่านสามารถอัดบันทึกได้ เนี่ยเสียงปลุกใช่ปะ เนี่ย เราสามารถอัดเสียงลงไปได้นะ เนี่ยเสียงแจ้งเตือนเนี่ยเราสามารถอัดเสียงไปได้ว่าเฮ้ยมีกล้องวงจรปิดอยู่นะเนี่ยโดยเสียงที่อัดครับ10วิสูงสุด10วิเราอัดเสียงเข้าไปได้ผมก็อ่านว่าไม่ใช่ที่กลับรถนะครับอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย Cruiser 2 สามารถทำได้ซึ่ง Cruiser 4ล้านมันยังไม่มีฟังก์ชันตรงนี้ ส่วนเป็นเรื่องสปอตไลท์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยภาพสีกลางคืนมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วภาพสีกลางคืนแล้วก็คนเดินผ่านให้แบบว่ากระพริบปิ๊บปิ๊บอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็ตัวเนี่ยมาเปิดการตรวจจับเราตั้งเวลาได้ว่าเนี่ยตรวจจับทุกวันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยความไวในการตรวจจับแล้วก็โซนกิจกรรม โซนกิจกรรมในที่นี้ก็คือแบบว่า เราจะเลือกตรวจจับเฉพาะที่ก็ได้ สมมติมันอยู่นอกที่ของเราเราก็ไม่ต้องตรวจจับเนี่ย สมมติที่เราแค่ครึ่งหนึ่งเราก็ตรวจจับแค่ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะมันแบบเป็นค้างหมูค้างหมาอะไรได้หมด โดยรวมอะ Cruiser 2นะผมชอบ ถ้าท่านต้องการกล้องที่หลากหลายความคมชัดที่โอเค 2,000 กว่า ไม่ใช่เรื่องยาก กล้องหลักร้อยเนี่ยผมไม่ได้เล่นและหลังๆ มันห่วยแตก กล้องหลักคือคุณต้องเข้าใจตามนี้ครับ บ้านคุณซื้อมาเป็นล้าน คุณจะฝากชีวิตไว้กับกล้องกระล้องกระแล้งหลักร้อยเหรออันนี้ประกัน 2 ปี กล้องแบรนด์นะส่วนมากดีแทบทุกยี่ห้ออยู่ที่ว่าเลือกให้เหมาะสมกับเราถ้าเกิดคุณต้องการการแยกอย่างชัดเจนนะก็ Cruiser 2เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวนึงครับ Cruiser 4 ล้านพิกเซล คือ Cruiser ตัวแรกCruiser เนี่ยมันตอนแรกมันจะเป็นตัวแรกมันจะเป็นตัว 4 ล้านเนี่ยตัวเนี้ย Cruiser 1 4 ล้านพิกเซล แล้วมันก็จะอัปเกรดใหม่เป็น Cruiser 2 3 ล้านพิกเซล ซึ่งพิกเซลมันน้อยลง แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่าดูความคมชัดเนี่ย3 ล้านพิกเซล พิกเซลเอาจริงๆนะมันเป็นแค่ขนาดภาพ ความคมชัด 5 ล้านพิกเซลมันทำภาพมาใหญ่แต่เลนส์กล้องห่วยแตกก็มีอันนี้เห็นปะชัดแจ๋วเลยอ่ะ ผมชอบภาพรุ่น 2 มากกว่าด้วยนะ รุ่นแรกมันดูแบบยังไงไม่รู้นะผมชอบแบบความโทนสีของรุ่น 2 มากกว่า เดี๋ยวเราไปดู Cruiser 4 ล้านพิกเซลกันครับ เนี่ยครับเรามาดู Cruiser 4 ล้านพิกเซลกันครับเข้าภาพก็จะเป็นประมาณนี้ดูฟังก์ชันการตรวจจับ ฟังก์ชันการตรวจจับมันจะตรวจจับได้น้อยกว่าเนี่ย ตรวจจับแต่มันก็ยังตรวจจับแยกมนุษย์ได้นะข้อดีของอันเนี้ยคือมันสามารถแยกมนุษย์ได้เพราะกล้องบางตัวนะตรวจจับความเคลื่อนไหวใบไม้พัดโอ้โหแจ้งเตือนทั้งวันโคตรรำคาญเลยแต่เนี้ยเราผมเอาเฉพาะมนุษย์เดี๋ยวดูกันว่ามันแม่นไหม แต่เนี้ยมันจะไม่แยกรถนะแล้วรถนะมันจะตรวจจับไหมเดี๋ยวเราลองมาดูกัน ผมก็นี่อันนี้ตรวจจับมนุษย์ เห็นไหมครับเนี่ยเดิน เดี๋ยวเรามาดูกันติด เนี่ยตรวจจับคน เนี่ย เมียพาลูกไปตัดหญ้า เดี๋ยวดูดิถ้าเกิดรถเนี่ยมันจะมองว่าเป็นคนปะแหมคนขี่รถก็คืออันนี้ เนี่ย ตรวจจับมนุษย์แต่อันนี้เหมือนมันเหมือนไม่ตรวจจับรถยนต์นะ เท่าที่ดูมานะ เนี่ยก็คือ Cruiser 2นะมันเป็นรุ่นอัปเกรดมันเป็นรุ่นอัปเกรดของ Cruiser รุ่นแรก4ล้านพิกเซล เพราะว่า4ล้านพิกเซลเนี่ยคุณขี่มอไซค์มาเนี่ยไม่รู้ คุณขี่มอไซค์คุณขี่รถยนต์มาเนี่ยไม่รู้เฮ้ยมันตรวจได้เว้ย คนลงจากรถแล้วดิอันนี้ที่ตรวจได้เพราะว่ามีคนอยู่หลังรถไงเห็นปะ คนหัวนั่งหัวโดอยู่หลังรถ เนี่ยมันก็เลยตรวจจับว่าเป็นมนุษย์แต่ถ้าเกิดคนอยู่บนรถแล้วขี่รถยนต์มาสังเกตว่ามัน มันไม่ตรวจจับเฮ้ย รถยนต์ อ๋อรถยนต์ตรวจจับเพราะว่ามันไม่ได้จับรถยนต์หรอกมันมีคนเดินผ่าน ด้วยพอดีเห็นปะคือถ้าเกิดรถยนต์วิ่งผ่านเฉยๆนะไม่มีเนี่ยอันนี้6 โมงผมก็ตื่นเช้ามากเลย เนี่ย ก็คือ Cruiser 2เนี่ยมันเป็นรุ่นอัปเกรด เป็นรุ่นใหม่มันจะแยกทั้งคนทั้งรถเหมาะสำหรับคนที่ต้องการแบบรถวิ่งผ่านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นอ่ะ เนี่ยเห็นว่ามันจะตรวจจับเฉพาะที่เป็นคนรถมันจะไม่ตรวจจับ ถ้าอยากจะตรวจจับรถเราก็ต้องแจ้งเลือกเป็นตรวจจับความเคลื่อนไหวซึ่งบางครั้งตรวจจับความเคลื่อนไหวมันก็ มดอะไรเดินผ่านมันอาจจะแม่นั้นมันอาจจะตรวจจับด้วยก็ได้แมวเดินผ่าน ก็คือก็เป็นประมาณนี้ครับความแตกต่างของ2รุ่น เดี๋ยวดูที่มันเลือกโซนกิจกรรมได้เปล่าไอ้ตัวนี้ ผมก็ไม่แน่ใจ ตัว โซนกิจกรรมก็เลือกได้เหมือนกันตัวนี้โซนกิจกรรมก็เลือกได้เหมือนกัน เนี่ยเรากดเพิ่มโซนตรงไหนไว้นะ ลบ ล้างข้อมูลก่อน เพิ่มโซนอ๋อแต่โซนกิจกรรมอันนี้เลือกได้แค่เป็นสี่เหลี่ยมดูความแตกต่างอีกอันนึงนะอันนี้เลือกได้เป็นสี่เหลี่ยมแบบเป็นตารางให้เรามาขีดนะเนาะ เป็นตารางให้เรามาขีดมันจะเลือกเป็นแบบ มันจะไม่ได้ใช้การวาดแบบรุ่นที่แล้ว ไม่ได้รุ่นที่แล้วรุ่นใหม่กว่ารุ่นใหม่กว่ามันจะเป็นแบบลากเส้นได้ตามใจชอบอันนี้จะเป็นแบบโซนกิจกรรมแบบระบายระบาย แล้วเรื่อง ตามคนติดตามแบบ smart ก็ได้เหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดเจอปุ๊บมันก็ติดตามก็ได้เหมือนกันแต่ผมไม่ใช้ติดตาม ก็โดยรวมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับกล้อง Cruiser ทั้ง2รุ่นว่าเอ๊ะรุ่นใหม่มันมีอะไรอัปเดต ก็เป็นประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยผมกลับมาทำช่องนี้อีกแล้วคือให้ไปไปหายหาย <laughs> เพราะว่าธุระเยอะ ก็เป็นประมาณนี้ครับสวัสดีครับ